สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับเป็นรอก Shimano นะเป็นตระกูล Beast Master เบอร์ เก้าพัน นะครับเป็นรอกไฟฟ้าขนาดใหญ่เลยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นปีใหม่สุดนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับมาสภาพก่อนล้างมีขี้เกลือขึ้นบ้างนะครับจาระบีเสื่อมสภาพนะครับแต่ว่าการเป็นจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับตัวหนอบหมุนลื่นดีนะครับตัวเสาแกนมือหมุนเป็นสแตนเลสนะครับตัวเกลียวเสาปรับเบรกได้ปกติดีนะครับจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาระบบเบรกนะเป็นเบรกคาร์บอน มีทั้งหมดหลายแผ่นมากนะครับตัวผ้าเบรกค่อนข้างสมบูรณ์ดีมากนะครับใส่จาระบี Smooth Drag ให้เรียบร้อยนะครับเบรกค่อนข้างหนักมากนะครับรุ่นนี้นะครับแต่ผมขึ้นตัวระบบเบรกให้ดูนะครับใส่จาระบี Smooth Drag ของค่าย Shimano ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนจุดต่อมาระบบชุดเฟืองขับระบบ manual นะครับตัวเฟืองนะครับมาที่แรกจาระบีเสื่อมสภาพนะครับแล้วก็ มีสึกหรอเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ดีนะครับหมุน smooth เลยนะครับตัวนี้ชิ้นพันของ Shimano เหมือนกันนะสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับแต่ผมขึ้นรูปตัวชุดเฟืองขับระบบ manual แล้วก็ตัวจาระบีให้ดูนะครับส่วนชิ้นส่วนอะไหล่ภายในชุดยกฟรี spool ทำงานได้ปกติดีนะครับระบบการตีกลับเป็นระบบหัวนกกระจอกนะครับใช้งานได้ปกติดีนะครับค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์นะครับตัวมอเตอร์ สมบูรณ์ดีนะครับมีปลายปลายปลายแกนตัวมอเตอร์นะครับมีอาการเริ่มไหม้หน่อยนะครับเกิดจากตัวจาระบีนะครับเริ่มเหมือนเสื่อมสภาพนะครับเลยส่งผลให้ความหล่อลื่นของตัวแกนมอเตอร์เกิดความร้อนนะครับเริ่มมีเริ่มไหม้หน่อยนะครับตรงจุดนี้ใส่จาระบีให้เรียบร้อยนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับตัวบอร์ดก็บอกระยะสายสมบูรณ์ดีนะครับส่วนตัวเฟือง เฟืองทดจากกำลังมอเตอร์นะครับเป็นเฟืองระบบสุริยะนะครับมีค่อนข้างหลายชิ้นมากนะครับซับซ้อนเลยนะครับแต่ผมขึ้นตัวระบบมอเตอร์แล้วก็ชุดเฟืองขับอัตราทดนะครับให้ดูนะครับใส่ถอดล้างให้เรียบร้อยครับสะอาดแล้วนะครับตัวนี้ก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผม test ระบบมอเตอร์ให้ดูนะครับ ทำงานได้ปกติดีนะครับมอเตอร์นะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ อ่าตัวนี้ก็ ตัวนี้เวลาปลาสู้นะครับอาจจะ drop มา drop กำลังให้นะครับพอบอร์ดทำงานได้ปกติดีนะครับ ถ้ามีแรง load เมื่อไหร่นะครับถ้ามีแรงการกระทำของปลานะครับมอเตอร์จะ drop กำลัง save แบตแล้วก็ save ตัวมอเตอร์นะครับ ทำงานได้ปกติดีนะครับ ตัวคันเร่งนะครับจึงอยากใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับทำงานได้ปกติดีนะครับ เร่งเบาสมบูรณ์นะครับ ตัวเร่งเบาระยะสายก็วิ่งสมบูรณ์ดีนะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวสายฟงสายไฟตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับทำงานได้ปกติดีสมบูรณ์ดีนะสำหรับตัวสายไฟนะครับส่วนตัวเกียร์สายเฟืองตัวนอนเกาไฟนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับมาที่แรก ตามหัวน็อตนะครับมีขี้เกลือนะครับตรงจุดนี้ผมถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวน็อตทำความสะอาดให้เรียบร้อยใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเกลียวน็อตนะครับเพื่อ ป้องกันตัวน็อตกับตัว body นะครับติดกันนะครับตรงนี้นะครับ เรียบร้อยดีครับส่งครับ